พระเอก anime คนไหนน่าสงสารที่สุดครับไอ้ลูเดียสไงที่แบบปิกาจูไม่แข็งอ่ะเออเนี่ยน่าสงสารสุดแล้ว แต่ว่ารอบนี้เขาขอแบบไม่ฉีกไงเพื่อน ของเล่นใหม่อีกแล้วมึงก็สรรหาแต่มาเล่นเนาะเอองบจะกินข้าวยังไม่มีเลยเนี่ย <laughs> พระเอกที่น่าสงสารเหรอ ก็กัสไงจากเรื่องเบอร์เซิร์ก ไม่ว่าจะเป็นฉากแบทแมนกินตับ หรือว่าจะเป็นฉากที่เพื่อนหักหลังก็ น่าสงสารสุดแล้ว มันก็ต้องเป็นอาริมะโคเซไงล่ะ เป็นพระเอกที่เล่นเปียโนสุดเทพ ปกติคนเล่นเปียโนแม่งตึงทุกคนนะเว้ยยกเว้นคนนี้คนเดียว พระเอกเนี่ยมีปมทำให้เล่นเปียโนไม่ได้ พอไปพบรักกับนางเอกเนี่ยทำให้มีแรงใจกลับมาเล่นเปียโนได้ แต่สุดท้ายนางเอกก็ตุย ผิดครับ เฉลยคือพระเอกจากโอเวอร์ลอดครับ เพราะพระเอกไม่มีจู เฉลยใหม่ ไม่ฉีก งั้นรับกันให้ได้แล้วกัน พระเอกจากเรื่อง School Days ครับ เนื่องจากพระเอกเป็นคนหลายใจทำให้นางเอกต้องจัดการพระเอกและ